ได้ไหม เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ลูก ไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้นะ ไว้ตรงนี้ โอเค เอาของยายด้วย เอามาถอดรองเท้าให้ยาย ถอดถุงเท้าให้ยายหน่อยอะ มาถอดคนละถุง ถอดคนละข้างอะ ถอดถุงเท้าให้ยายหน่อย อ่ะ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย อ่ะ ใครจะออก อ่ะ ใครจะออกก่อนกัน อ่ะ
ออกไง
ออกได้ไหมลูก
ออก
หนูเป็นคนทำ ออกให้ยายหน่อย เอาออกให้ยายหน่อย อ่ะ ยก ยกขึ้น อ่ะ ยก อ่ะ ยก อ่ะ ออก ออก ออกให้ได้นะ อ่ะ ใครจะได้ก่อนกัน เอา เอา ใครจะได้ เอา เอา อ่ะ อ่ะ เอา เอา ใครจะออกก่อน เอา เอามา เอา เอาออก ออกเลย แกะ แกะออก แกะออกได้ไหม เอา ทำยังไง เอา แกะให้นิดนึง เอา เอาออกให้หน่อย เอา เอา ใครจะออกได้ เอา เอา โอเค โอ้ โอ้ เก่งจังเลย เก่งทั้งสองเลย เอาไปเก็บให้ยายด้วย เก็บไว้ตรงโน้นนะคะ เก็บไว้ค่ะ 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 อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ น้องเพชรขอบคุณค่ะก่อนลูก ขอบคุณค่ะ โอ้ย เก่ง เก่ง โอ้ ไปไหน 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 พลอย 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 พลอยมาพี่ น้องพลอยมาพี่ <laughs> พลอยมาพี่ ไปแล้ว ถอดถุงเท้า ถอดถุงเท้าแล้วเขาก็สิบอกว่า เซาเล่นได้แล้ว หนูชื่อ เด็กหญิง พูดตามหน่อย อ่ะ พลอย ปุริสาย ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง เพชร ปุริสาย เออ ใครไปอ่ะลูก เพชรเหรอ เพชรเข้าได้ไหมอ่ะลูก เพชรเข้าไม่ได้ หนูไปเปิดประตูให้น้องหน่อย เอ้า เย้ เก่ง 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 เอ้า ว้าย เก่ง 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 เออ อะไรนะคะ ค่อยๆ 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 โอเค เล่นได้ เออ เออ เบาะหนูไง นี่ไง เย้ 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 เออ ไอ้สิพาน้องเลาะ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 ไปก็ไปซะ ไหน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  ไปก็ไปซะ ลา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  มาฮับน้องแน่ เอ้ย เดี๋ยวยายไปเอามานั่นก่อน เออ ระวังนะ เอา หนึ่ง สอง เอ้ย เก่ง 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 เอ้ย อะไรนะ ช่วยด้วยพะนะ ไปช่วย เออ ช่วยด้วยพะนะ ไปดูที่ทำอะไร โอ้ โอ้ ช่วยด้วย ไหน น้องเพชรช่วยพี่หน่อย น้องเพชร เอา หนึ่ง สอง